你们记住，既然入了史莱克，就是一个整体。
อื้อหือเสียงทำลายแก้วหูมากเลยนะคะ
机关。
โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างตัวใหม่กัน อันนี้ดีกว่า หอคอยสมบัตินะคะ หอแถวเจ็ดสมบัติสวยดีเลย กำลังดีค่ะ อืม ทรงผมโครงหน้าขอแบบน่ารักน่ารักนี่อันหวานกันทรงผม สีผมผมเขียวชอบสีเขียวค่ะ นี่เราใจตรงหน้าตรงนี้สีน้ำตาลสีคิ้ว คิ้วโอเคเขียวมันเดี๋ยวเข้าไปแล้วแล้วก็ให้เขาชื่ออะไรดีนะ อ่าชื่อ ไม่รู้ว่ามันจะซ้ำหรือเปล่านะ ลิงเบล ซ้ำหรือเปล่าไม่ซ้ำโอ้โห โชคดีนะเนี่ย โอ้ที่หอสังฆราชอันนี้ โอพีมาก
ถ้าจะทำร้ายเสียวอู ต้องข้ามศพข้าไปก่อน
จัดการมัน
อืม มา เด็กใหม่แสนเก่านะคะ
ใครบังอาจบุก
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอตั้งค่าเสียงก่อน <coughs> โอเค พวกเรื่องเสียงอะไรเรา ตั้งไว้ละ จัดไปค่ะ วู้ฮู้ ลอยลงมาจากท้องฟ้าแล้ว นี่
คลิกซ้ายกลมและเทวดาลิง
เครื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ <laughs> สู้กับไททันฟิวว้าฮ่าฮ่า ไปเลย เอ็กซ์แมน ไม่ใช่ โอ้โหแต่ละกัน
สำนักวิญญาณยุทธต้องการลงมือเสียวอู่
โจมตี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 เออตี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  เรา เรียก
สำนักวิญญาณยุทธต้องการจัดการกับเสียวอู่ พวกเขาว่ากายแท้ของเสียวอู่คือสัตว์วิญญาณอายุแสนปี
พวกเจ้าอีกแล้วเหรอดูเอาไว้
พลังที่แท้จริงเหรอ
พลังที่แท้จริงของข้า
แล้วยังไงใครกลัว
ก่อน ข้าช่วยเจ้าเองเจ็ดสมบัติ
เป็นเซเลอร์มูนละ
พ่อพลัง
หอแก้วร้อยสมบัติว้าวพลังติดต่อกัน สามสิบแปดช่วงอายุคนแล้ว นี่ลาได้สำเร็จ โอเคค่ะ เราลบก่อน อะไรเนี่ย ไส้กรอกเห็ด เอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำอะไรกัน อู้แค่เปิดมาก็มันซะแล้วนะคะ
เจ้าตัวน้อย
อ่าลืมพูดที่เปิดเลย สวัสดีค่ะ ตอน ตอนนี้เราก็อยู่กับอิน Introvert Gaming นะคะ แล้วเราก็อยู่ในเกม Soul Land ค่ะ
ใต้เท่าเย่ ใครก็ตามที่กล้าหยิบเขา
ไป
จะจบชีวิตทันที
มา เจี้ยนกวน โอ้โห เวลเก้าสี่เลยเหรอ
เจ้าก็มาเหรอ
เสี่ยวอู่
มันจะเอาตัวเสียวอู่ไป พูดดีนี่ยืนหยัดร่วมกันงั้น
แล้วทำไมล่ะ อืม
สมบัติ
พวกฉันต้องการจะ
เพิ่มพลัง
ปกป้อง
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งหมื่นดอกบาน เจ้าเด็กน้อยนี่เป็นวิญญาณยุทธผู้ น่าเสียดายต้องมาจบลงที่นี่
กระดูกวิญญาณ
เจ็ดสมบัติเพิ่มความเร็ว
โอ้ ตาย โดนครอบงำใช่ไหม โอ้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 
ดอกเบญจมาศ
รุ่นพี่
เจ้าปีศาจน้อย คนอย่างพวกเจ้ายังบังอาจรังแกลูกชายของข้า
ถังเฮ่าอ่าเทพเจ้าสายฟ้านะคะทอเทพเจ้าสายฟ้ามาแล้วอืม
หากกล้าหยุดข้า เจ้าก็ลองดูสิ
ค้อนทอว้าวสู้กันวะชัวเพลียงใครชนะ ดูจากรูปค้อนแล้วน่าจะละเอียดเลยแหละ อืม อันนี้คืออารัมภบทนะคะ เป็นคัตซีน
เด็กๆ ข้างหน้าก็คือโรงเรียนนวดเต
จานกำลังรอเราอยู่นะคะ
คลิกหน้าภารกิจเริ่มต้นเดินทางโต้หลัว
โอเค
เจ้ามาแล้ว ข้าขอแนะนำตัวก่อน ข้าชื่อวี่เสี่ยวกัง เจ้าเรียกข้าว่าอาจารย์ เหมือน
ได้ค่ะ
ช่วงเวลาที่เจ้ากำลังศึกษาที่โรงเรียนโนติง ข้าจะสอนวิชาเกี่ยวกับวิญญาณยุทธและสัตว์วิญญาณ พาเจ้าเข้าไปสู่โลกของวิญญาจารย์ แต่ตอนนี้มาลงทะเบียนเข้าเรียนกับข้าก่อน
โอเคค่ะอาจารย์
หมุนมุมกล้องตามคำแนะนำในการใช้งาน ซูมขอบเขตการมองเห็นของเลนส์ตามคำแนะนำในการใช้งาน
อืม ตอนนี้เรากำลังตามอาจารย์ไปนะคะเพื่อที่เราจะไปลงทะเบียนเรียนกัน นี่แหละก็คือการที่เขาไม่มีลงทะเบียนเรียนออนไลน์ เขาก็เลยต้องมาลำบากกันอย่างนี้นี่เอง อาจารย์อาจารย์ไม่มีเอ่อ ลงทะเบียนเรียนออนไลน์บ้างเหรอคะเรียนแบบออนไลน์อ่ะ อาจารย์สอนเวทมนต์ผ่านซูมได้ไหม
อาจารย์เซินนี่คือนักเรียนของข้าที่เพิ่งย้ายมาที่นี่วันนี้ เจ้าช่วยข้าลงทะเบียนเข้าเรียนได้ไหม
อืม
ที่แท้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นี่เอง ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนนั่วติง วางมือบนลูกแก้วคริสตัลแล้วทดสอบพลังวิญญาณของเจ้าก่อน
โอเค ค่ะ ทดสอบคลิกลูกแก้วเพื่อทดสอบพลังวิญญาณนะคะ คลิกแล้วเนี่ย สมบูรณ์แต่กำเนิด เอส เอส อาร์ เหรอ
เป็นผู้มีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิด ดูเหมือนว่าโรงเรียนนั่วติง
อืม เราก็มีอัจฉริยะเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ตอนนี้ขั้นตอนการรับเข้าเรียนของเจ้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว หากเจ้ามีคำถามอื่นๆ โปรดถามอาจารย์ของเจ้า
อาจารย์ของข้า อาจารย์ของข้าคือใคร
ข้าขอแนะนำกฎสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนโนติงให้เจ้า การประเมินการสำเร็จการศึกษาระดับโรงเรียนแบ่งออกเป็นสองระดับ
อืม
ระดับสามัญและระดับดี
สามัญกับระดับดี
ผู้สำเร็จการศึกษาทั่วไปจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับกลาง นักเรียนที่โดดเด่นสามารถไปที่โรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงเพื่อการศึกษา
สำเร็จการศึกษาอย่างมีเกียรติและเข้าเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง นี่คือเป้าหมายของข้า
ดี ดี ตอนที่ข้าเข้าโรงเรียนครั้งแรก ข้ามีความทะเยอทะยานเหมือนกับรุ่นพี่ของเจ้าเลย
อืม พี่ใหญ่เหรอ
ต่อหน้าเจ้า ข้าก็รับลูกศิษย์อีกคนด้วย เขาจะมาที่นี่หลังเลิกเรียน
โอเคค่ะ
เกือบจะถึงที่นั่นแล้ว
อาจารย์ ข้ามาแล้ว
แหมแต่ละคน ถังซานรุ่นพี่รุ่นพี่ถัง
นี่คือถังซาน เป็นรุ่นพี่ของเจ้า เจ้าต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และฝ่าฟันพายุไปด้วยกัน
โอเคเราต้องผ่าฟันเบียบฝ่าฟันพายุไปด้วยกัน สวัสดีพี่ชายอาวุโส
เรียกถังซานก็ได้ ท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนหอพักใช่ไหม
โอเคค่ะรุ่นพี่
ข้าจะพาไป
เอาล่ะเราก็ไปกับรุ่นพี่นะคะ ลงทะเบียนก่อน
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เสี่ยวซานเหรอ คนข้างๆ คือนักเรียนใหม่เหรอ
เมื่อคืนข้าทำงานกะกลางคืนทั้งคืน
อืม
แล้ว
พวกเรามาลงทะเบียนเข้าหอพักนะ
เรียนอยู่
นักเรียนที่ทำงานระหว่างเรียน ยังมีเตียงว่างในหอเจ็ด อย่างนั้นพักอยู่ในหอเจ็ดก็แล้วกัน เสี่ยวซานก็พักอยู่หอเจ็ดเหมือนกัน พวกเจ้าจะได้ดูแลกันได้
อืม
เราได้จัดเตรียมชุดนักเรียนและของใช้ประจำวันของเจ้าลงไปในกล่องข้างๆแล้ว ตรวจสอบด้วยตัวเองเพื่อดูว่ามีอะไรขาดหายไปหรือไม่
ได้ค่ะกล่องข้างๆมี
คุณได้รับอุปกรณ์หนึ่งอัน
เสื้อผ้า
คลิกที่นี่เพื่อสวมใส่ทันที
อืมกฎของหอ
ฮะ แล้วหน้าใหม่ล่ะ เจ้าเป็นนักเรียนที่ทำงานระหว่างเรียนคนใหม่หรือเปล่า
คือข้าเพิ่งย้ายมาวันนี้เลยขอคำแนะนำหน่อยนะ
ในเมื่อเจ้ายังใหม่ที่นี่ ให้ปฏิบัติตามประเพณีของหอเจ็ดและมาร่วมกับข้า
เสี่ยวอู อย่าดีกว่า นี่ไม่ใช่ประเพณีของหอเจ็ดมาตั้งนานแล้ว
เราจะลืมประเพณีได้อย่างไร ข้าเป็นหัวหน้าของหอเจ็ดเพื่อความสามัคคีในหมู่นักศึกษาทำงานและเรียนหนังสือแน่นอนว่าข้าต้องต่อสู้กับผู้มา มาสู้กัน หากเจ้าเอาชนะข้าได้ตำแหน่งหัวหน้าของหอเจ็ดจะเป็นของเจ้า
โอ้โห อยู่ดีๆเราก็จะได้เป็นชาต่อยตีเขาอืม
อัญเชิญวิญญาณยุทธของคุณ ใช้พลังวิญญาณยุทธต่อสู้กับเสียวอู่
อืมแหมมีพวกมาลุม
เจ้าไม่เลวเลยนะเหมือนกับถังซานเลย มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้ช่วยของข้า <laughs> ดูเหมือนเจ้าไม่ยอมแพ้ ก็มาสิ พวกเรามาลองอีกสักรอบ
พอเธอเสี่ยวอู คืนสู้กันต่อไป ครูดูแลหอพัก
โอเคค่ะไม่เอาแล้วเพณีของรุ่นพี่นี่แปลกมาก
นักเรียนที่ทำงานไปเรียนไปมักจะถูกบูลลี่ เพื่อไม่ให้ถูกรังแก หัวหน้าของหอเจ็ดต้องจับนักเรียนที่ทำงานืเอามารวมกลุ่มกันไว้
อ ม
จะแนะนำคนในหอเจ็ดให้เจ้าได้รู้จัก เสี่ยวอูรู้จักอยู่แล้วนะ นั่นหวังเซิ่งกับเปี้ยนซุย แล้วก็หลี่หลิงเฟย
หวังเซินจิ้งปิงถีหลิงเฟย
พรุ่งนี้อาจารย์จะพาเข้าป่าล่าวิญญาณ ตามหาวงแหวน ข้าจะไปด้วย คืนนี้เจ้าก็รีบนอนเร็วหน่อยนะเจอกันหน้าประตูหอตอนเช้า
โอเค เจอกันหน้าประตูหอตอนเช้านะคะคืนหนึ่งผ่านไป โอเค วันนี้ข้าจะไปล่าวิญญาณกับอาจารย์ตื่นเต้นนิดหน่อยว่าแต่อาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์รอเราอยู่ที่ตลาดแล้ว ไป
โอเค เชิญไปเลยค่ะ
ข้าจะพาไป
ศิษย์พี่ แล้วก็ตามศิษย์พี่ไปนะคะ อื้อหือ คนเยอะมากเลย คนเล่นเซิร์ฟนี้เยอะเนี่ย ถังสารเพียบเลย <laughs> มันเป็นพ่อบ้านประจำตัวหรือไงเนี่ย
ทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ข้าขอแนะนำให้เจ้ารู้จัก นี่คือปัวเอ๋อเต๋อจากสมาคมเดินทางวิญญาจารย์ สมาคมเดินทางวิญญาจารย์ให้บริการการเดินทางแก่วิญญาจารย์ สมาชิกสมาคมสามารถใช้ทักษะเวทมนต์วิญญาณที่หลากหลาย
ไม่ว่าสถานที่นั้นจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน ตราบใดที่วิญญาจารย์ผู้เดินทางมีพวกเราอยู่ที่นี่ ก็สามารถพาเจ้าไปยังจุดหมายปลายทาง ตอนนี้การเดินทางอันแสนวิเศษกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ดังนั้นเหล่าวิญญาจารย์ทุกท่านโปรดเตรียมตัวให้พร้อม
โอเคค่ะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม อะไรเนี่ย นี่มันเห็ด เห็ดดึงดัง ว้าว อู้หัวแอะ ไปไหนวะเนี่ย
ข้างหน้าคือป่าล่าวิญญาณ ที่นี่เป็นกรงขังสัตว์วิญญาณของจักรวรรดิเทียนโต ในป่าส่วนใหญ่เป็นสัตว์วิญญาณอายุร้อยปี สัตว์วิญญาณพันปีก็มี แต่ก็หายากมาก
อืม ค่ะ
ทางเข้าป่าล่าวิญญาณได้รับการปกป้องโดยทหารจากสำนักวิญญาณยุทธ ใครก็ตามที่เข้าไปจะต้องแสดงตราสัญลักษณ์ของสำนักวิญญาณยุทธเท่านั้น สัญลักษณ์ด้านหน้าของตราสัญลักษณ์แสดงถึงสำนักวิญญาณยุทธซึ่งเป็นองค์กรวิญญาจารย์ที่ใหญ่ที่สุดบนดินแดนโต้หลัวและมีอิทธิพลอย่างมากในหมู่วิญญาจารย์ ด้านหลังของตราสัญลักษณ์มีหกสัญลักษณ์ ซึ่งแบ่งออกเป็นหกระดับ ตามจำนวนสัญลักษณ์ ยิ่งจำนวนสัญลักษณ์มาก ระดับของแผ่นตราสัญลักษณ์ก็จะยิ่งสูง และสัญลักษณ์เหล่านี้บ่งบอกถึงสำนักที่มีชื่อเสียง หรือราชทินนามพรหมยุทธ์อ๋อตอนนี้แสดงตราสัญลักษณ์ให้ทหารเพื่อที่เราจะได้เข้าไปในป่า
มาแล้ว มีคนสวนสนามเดินรอต้อนรับนะคะ ฟาร์มป่าแล้ว
นี่เป็นสัญลักษณ์ที่มีเพียงผู้อาวุโสสำนักวิญญาณยุทธเท่านั้นที่มี ผู้อาวุโสอยู่ที่นี่
มาได้เปิดประตูแล้วนะคะ เดินสวยๆสับๆไปเลยจ้า
พูดคุยกับอาจารย์เพื่อรับรู้สถานการณ์
นี่คือป่าล่าวิญญาณ สัตว์วิญญาณแตกต่างจากสัตว์ทั่วไป พวกมันแข็งแกร่งและว่องไว และเก่งในการซ่อนและซุ่มโจมตี ระดับของสัตว์วิญญาณนั้นแตกต่างไปตามปี ตั้งแต่สิบปีร้อยปี ไปจนถึงสัตว์วิญญาณแสนปีในตำนาน
อืม
ยิ่งระดับของสัตว์วิญญาณสูงเท่าไหร่ วงแหวนวิญญาณก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และยิ่งเพิ่มพลังให้กับ เพื่อหาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมข้าต้องปล่อยให้วิญญาณยุทธของข้าออกมาช่วย
เฮ้ย อะไรนะหมูเด้ง หมูเด้งเหรอสวัสดี สวัสดีน้องหมูเด้ง โอ้โห
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อสรพิษมาอีกแล้ว จริงอสรพิษ
อสรพิษม่านถัวหลัวดูจากความยาวอายุน่าจะกว่าร้อยปี
โอเค ตายจ้า
อสรพิษม่านถัวหลัวถูกหญ้าเงินครามควบคุมไว้เมื่อข้าโจมตีอีกครั้งวงแหวนจะเป็นของข้า
ข้าจำได้ว่าวิจัยของข้าบอกว่า ระดับการฝึกฝนของงูตัวนี้น้อยกว่าร้อยปี โอ้ยาว
และแหวนแห่งวิญญาณที่อสรพิษม่านถัวหลัวสามารถให้ได้นั้น มีพลังไม่เพียงพอจริงๆ วงแหวนแห่งวิญญาณวงแรกเป็นรากฐานของวงแหวนแห่งวิญญาณที่ตามมาทั้งหมด ดังนั้นเจ้าต้องระมัดระวังข้าได้ยินถูกหรือเปล่า เจ้ากำลังดูถูกวงแหวนวิญญาณอสรพิษม่านถัวหลัวที่อยู่มาเกือบร้อยปีหรือเปล่า เออเออถ้าไม่ต้องการจริงๆ ขอ ให้เราได้ไหม ถึงแม้ข้าจะเขินอายนิดหน่อย แต่
อาจารย์ข้าไม่ตั้งใจจะดูดซับวงแหวนวิญญาณนี้อยู่แล้วทำไมไม่มอบมันให้กับพวกเขาล่ะ
เนื่องจากเจ้าไม่ต้องการมัน การให้มันแก่พวกเขาจึงไม่เสียหาย ไปที่ส่วนลึกของป่า เพื่อดูว่าเราจะพบสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังเพียงพอสำหรับเจ้าหรือไม่
โอเคค่ะตามตามอาจารย์ไป อ่าไปกับน้องหมูเด้ง หมูเด้งใช่ไหมอะ เหมือนมากเลยอะเดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก โอ้ รอยเท้าเสืออันเบ้อเริ่มเทิ่มเลย หมูเด้งหมูเด้ง
ทุกท่านระวังตัวและเตรียมตัวต่อสู้
ว้าวเสือมาแล้ว แหว ไม่เสือสาวเสือเล็บเหล็กร้อยปีนะคะ
นั่นมันเสือเล็บเหล็ก และเมื่อพิจารณาจากรูปร่างของเขา เขามีระดับการฝึกฝนที่สูงอย่าลืมจัดการด้วยความระมัดระวัง เสียงเสือคำราม เสียงคำรามของเสือมีขอบเขตกว้างมาก รีบหาพื้น การสะสมพลังครั้งนี้คือกรงเล็บเสือที่ดุร้ายอย่ายิง
เสือเล็บเหล็กอ่อนลงแล้วข้าควบคุมมันได้ทักษะที่หนึ่ง
ดีโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดของเจ้าตอนนี้
โอเค นอนล่วงลงไปแล้ว ไงต่อคะ
เห็นรัศมีสีเหลืองสดใสบนเสือเล็บเหล็กไหม
อืม
นั่นคือวงแหวนวิญญาณของมัน วงแหวนวิญญาณไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายของวิญญาจารย์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้วิญญาจารย์ได้รับทักษะแห่งวิญสำหรับทักษะวิญญาณแบบไหนที่เจ้าจะได้รับนั้นขึ้นอยู่กับวิญญาณยุทธของวิญญาจารย์และประโดยทั่วไปแล้ว ทักษะวิญญาณที่มาจากวงแหวนวิญญาณคุณภาพสูงจะแข็งแกร่งขึ้น วงแหวนวิญญาณเสือเล็บเหล็กนี้มีคุณสมบัติและเหมาะสมมากสำหรับเจ้า ต่อไปปรับสถานะของเจ้าและเตรียมพร้อมที่จะดูดซับมัน
โอเคค่ะ เราก็ต้องมาปรับสถานะของเรานะคะ เพื่อที่จะดูดซับ
ดูดซับวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งของคุณ
ดูดซับค่ะ
หลับตา
ปรับ
ผ่อนคลายร่างกาย
จังหวะลมหายใจ
และปรับจังหวะการหายใจ
อ่าให้ปราณนะคะ
ให้ความสนใจกับสมาธิกำจัดความคิดที่ฟุ้งซ่าน
เราต้องใช้ปราณ
และรู้สึกถึงกระแสแห่งพลังอย่างระมัดระวัง
เออปราณอัศน
อย่าลืมเก็บเคีล็ดลับ ใช้พลังวิญญาณเจ้า ชี้นำพลังวงแหวน ไม่ต้องกังวลเรื่องสัตว์วิญญาณ
วู
อาจารย์กับข้าจะดูแลเจ้าเอง
้พลังล้นเหลือ เย้ ฉันได้พลังแล้ว โอเควิวอัพแล้ว
ข้อมูลเพิ่มเติม
เอาละค่ะ ตอนนี้ เวลอัพอย่างว่องอย่างไวเลย แต่รู้สึกว่าตอนนี้เราก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย